จิ๊บว่าไป
ใครจะถามอะไรบ้าง
ใครจะถามคนไหนจะถาม
จะจัดวันที่ ยี่สิบหก ธันวานี้นะคะ
ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อนเมื่อกี้ทำบรรยากาศ
จะเห็นเปล่าพี่
พี่ว่าเราไม่มาอยู่รวมกันนะ
โอ้ไม่ได้ยินเลย
อะไรนะจ๊ะ
เฮ้ยอยู่รวมกับเราก็ได้ อยู่รวมกับเราก็ได้
เมื่อกี้สนุกมากเลยนะคะเมื่อกี้ถามบรรยากาศเมื่อกี้สนุกไหมคะ
อ๋อถามบรรยากาศเมื่อกี้โอ้สนุกมากค่ะ
โอ้โหตอบยาว
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
แล้วก็
เต้นทุกครั้งที่มี concert ค่ะพวกเราก็ดีใจที่ทำงานร่วมกันนะคะ
ค่ะ
เราก็อายุใกล้เคียงกันหมดนะคะ
ค่ะ รุ่นราวคราวเดียวกันทั้งนั้นละค่ะ ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สองจะแตกต่างจากปีก่อนยังไงบ้าง
จะต้องสนุกกว่าเดิมสิคะปีนี้ปีที่สองปีนี้แก่แล้วใช่ไหมคะ
ครับก็ปีแรกเนี่ยเราเหมือนกับ จริงๆเนี่ยสนุกเต็มที่นะครับเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าทุกคนที่ได้มีโอกาสไปร่วม Yesterday Once More ครั้งแรกที่หัวหินเนี่ยก็คงจะยังจำกันได้นะครับถึงบรรยากาศที่มีแต่ความสุขแล้วก็สนุกสนานกันตลอดหลายชั่วโมงแต่สำหรับเราก็ถือว่าเป็นการชิมลางนะครับเพราะว่าปีที่สองนี่ครับจัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิม
กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ไบเทคครับ
จัดสถานที่เนี่ยก็เราดูว่าด้วยความสะดวกนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องขับรถไป
ไม่ต้องขับรถไปต่างจังหวัดใช่
ไม่ต้องกลัวฝน
ค่ะ
ครับ
เล่นกันตั้งแต่ตอนสามโมงเย็นถึงตอนเที่ยงคืนก็กลับบ้านไปนอนบ้านไม่ต้องไปพักที่ไหนไกลๆ
ใช่ถูกต้อง
สะดวกสบายครับที่อยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่ามันเป็น concert ครั้งยิ่งใหญ่ที่รวมเอาศิลปินผู้ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยเห็นหมดเลย
ค่ะค่ะ เก๋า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 ทั้งนั้นนะคะ
สิบสี่ศิลปินแล้วก็เกือบร้อยชีวิตนะครับ
ค่ะ
รวมกันแล้วเนี่ยช่วงเวลาของการเล่นตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืนเนี่ยมันสนุกกันยาวนานมากแล้วก็สถานที่ที่กรุงเทพนะครับไบเทคบางนาเนี่ยจะสามารถทำให้เย็นสบาย
วันที่
ยี่สิบหก ธันวาคม
ค่ะวันเสาร์นะคะ
นะครับ
แม่แดงครับมีคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
โอ้ยไม่ต้อง
เออใครต้องไม่ต้องห่วงแม่แดงคนเดียว
แม่เมาด้วยครับ
อย่าดูไม่โอ้ไม่ต้องไม่ต้องห่วง
ดูถูกกัน
แค่
นี่แหละ
ร้อยแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวจะไปดูทีเด็ดแม่เดี๋ยวไปดูทีเด็ด
ไปดู
ไหวไหม
ไหว
ไหวสิคะ
ครับผม
ถ้าไม่ไม่ไหวจะมาเหรอคะเออแล้วระวังนักข่าวเหอะนะ
อีกหนึ่งความพิเศษนะครับที่ทาง iWave ได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับในครั้งนี้ก็คือครั้งนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะซื้อตั๋วนะครับลองรวบรวมชื่อกันมานะครับถ้าเกินสิบท่านนะครับส่งชื่อเข้ามาแล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มชื่อรุ่นชื่อโรงเรียนนะครับชื่อกรุ๊ปชื่ออะไรก็ได้นะครับตามที่ท่านต้องการนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นแฟนคลับพี่เมาส์พี่แดงนะครับก็ใช้ชื่อว่าเมาส์แดงแรงฤทธิ์
เย
อ่า
้
นะครับซื้อสิบที่นะครับส่งชื่อเข้ามาทางผู้จัด concert ทาง iWave นะครับ
จะได้อะไร
จะจัด
เสื้อยืด
เสื้อยืดนะครับแล้วก็สกรีนชื่อกลุ่มของท่านนะครับลงไปที่เสื้อยืดส่งกลับไปให้ท่านได้ใส่แล้วก็
อ่า อ่า
แต่งเป็นกลุ่มมาสนุกกันที่ concert ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อท่านที่เอ่อซื้อตั๋วห้าพันจะมีอะไรเป็นพิเศษนะ
มีอาหารการกินให้ครบถ้วน
อืม
อ่า
นะคะไม่ไม่ต้องกลัวหิวแล้วก็มีที่เต้นรำเป็นเฉพาะนะคะอันนี้ติดต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห้าพันแล้วไปดูพันห้ากันบ้างครับมีหญ้าเทียมเขียวชอุ่ม
เยี่ยม
มีหมอนด้วยหมอน
โหเราไป มา
ค่ะ
หมอน
เออมีหมอนแจก
ไป
หมอน
หมอน
เกลือกกลิ้งไปสนุกสนานก็เรียกว่าเป็นมุมที่เต้นก็ได้นั่ง
หมอน
ใช่
ก็ได้ดูก็ได้เฮก็ได้มารวมกันแล้วมันสนุกสนุกสนุกที่สุดเลยนะครับไปพบกันให้ได้นะครับยี่สิบหกธันวาคมนี้บ่ายสามโมงเป็นต้นไปที่ไบเทคบางนาฮอลล์หนึ่งศูนย์สอง
เหยียบก็ไม่ตายเหยียบก็ไม่ตาย ใช่
หนึ่งศูนย์สามครับ
ค่ะ
เย
เท่านั้น้ยังไม่พอครับ
เฮ้ย
เรายังมีผ้าห่มให้ท่านด้วยครับ
เฮ้ย จองบัตรได้ที่ไหนเนี่ย
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ยี่
ครับก็เชื่อว่าตลอด
พบกันให้ได้นะครับ
เก้าชั่วโมงอย่างน้อยนะครับที่พวกเราได้เตรียมที่จะให้ความสุขกับท่านนะครับ ท่านจะต้องได้รับความสุขความสนุกสนานอย่างเต็มอิ่มนะครับวันนี้พวกเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับอีกหลายท่านวันนี้
ครับ
ยังไม่ได้มานะครับเช่นศิลปินนูโว
อ่า
นะครับแล้วก็ยังมีหลายท่านเมื่อสักครู่
ค่ะ
อ่า
เบิร์ดพี่ฮาร์ดครับคุณตั๊กลีลา
ค่ะ
ต้นสุชาติชวางกูล
นะครับ
อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือคุณสิรินทรานิยากร
ตั๊ก ลีลา
ค่ะเอามา
นะใช่แล้วครับนัก
เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีสเต็กให้ท่านกินอีกด้วยครับผม
เฮ้ย อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอดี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 
เพลงที่คัดเลือกมาจะเป็นเพลงเก่าๆทั้งหมดแล้วแบ่ง part กันยังไงมีคนเยอะอย่างนี้แบ่ง
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ถ่ายให้สักรูปหนึ่งสักรูปหนึ่ง
The Palace เราเล่นอยู่ประมาณเอ่อวันละสามสิบเพลง
เรามี เรามีวงที่เล่นเล่นประจำอีกอ่ะมีวงที่เล่นเป็นยืน
เราไป concert ทั่วประเทศเลยครับ มีอีกมี
อ๋อ
พื้นอ่ะ
อีกครับ
มีวงอะไรนะ
หนึ่งจักรวาล
อ๋อหนึ่งจักรวาลใช่
นั่น อ่า
จะเล่นให้ให้อีกหลายๆท่าน
โดยรวมแล้วคือนักร้องคนไหนก็ตามที่ขึ้นเวทีกับเราเนี่ยมันจะเป็นสุดยอดที่เราจะไม่ดูไม่ได้ครับพอมาดูเสร็จแล้วจะแบบประทับใจร้องอ้าวอย่างนี้เลย
คือเก๋าไงเก๋าเก๋าเก๋า
เหมือนอย่างเหมือนอย่างเมื่อสักครู่ที่โชว์
เท่านั้นยัง
เฮ้ย
ยังครับยังครับ เหมือนเหมือนเมื่อสักครู่นี้คือร้องเพลงไหนมาทุกคนร้องตามเลย
ใช่
แน่นอน ไม่ได้ฝากหน่อยได้ไหมฮะ
อะไรนะคะ
แฟนๆของแม่เมาแม่แดงกับ
ค่ะ
ลูก
ออก
อ๋อ
ต้องต้องฝากแฟนๆว่าเออไม่ต้องห่วงว่าแม่แดงกับแม่เมาจะเป็นลมนะ
อ๋อ
เพราะ
คะ
อ่ะ
ว่าเราเตรียมไปพร้อมค่ะยาลมยาดมยาหม่องค่ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะค่ะ เราเรามีทุกอย่างเตรียมไปหมดนะคะ
รถพยาบาลเราก็เตรียมไว้ค่ะ
เย
ค่ะ
้
ๆนะฮะอ่ะ
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ไม่มีงานไหนใหญ่แล้วก็ยาวแบบตั้งแต่กลางวันถึงยันกลางคืนเที่ยงคืนเนี่ยเท่านี้และที่สำคัญก็คือมันเป็นห้องที่แบบสบายๆไม่มีเครียดนะครับสนุกสนานมากเลย
ใช่
และที่สำคัญห้องน้ำติดแอร์เนาะสุดยอด
ครับผม
ไปกันเยอะๆค่ะไปส่งท้า
ไปกันเยอะๆครับ
ครับผม
ยไปส่งท้าย เพราะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยอาจจะเอ่อหาที่เที่ยวลำบากไปส่งตรงนั้น
เออ
พอวันที่ ยี่สิบหก เล่นเสร็จปั๊บนอนพัก ปีใหม่คุณจะได้ส่บายไม่เหนื่อย
ใช ใช
Yesterday once more ครั้งที่สองที่ไบเทคบางนาครับ
่
พบกับพวกเรานะ
ค่ะ
ธันวาคมนี้นะคะ
คะ
จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
อ่ะคุณเทพฝากมากคุณเทพ
ค่ะ
อ๋อฝาก
คุณเทพฝากเลยครับ
พบกันครับ สนุกแน่นอนครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ อินเสิร์ตหน่อยนะคะ
จ้า
อินเสิร์ตก่อนค่ะ
เฮ้ย